ณ ดินแดนอีสานใต้ สุรินทร์ เมืองช้างอันยิ่งใหญ่ ไม่ได้มีเพียงตำนานจากผืนป่า แต่ยังมีเรื่องเล่าจากเส้นสายแห่งศรัทธา ที่ถักทออยู่ในทุกอณูของเขวาสินรินทร์ ที่นี่คือแหล่งกำเนิดของประคำ หรือที่ชาวบ้านเรียกว่า ปะเกือม เม็ดเงินทรงกลม ที่ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องประดับ คือภูมิปัญญาที่สืบทอดจากช่างทอง ช่างเงินชาวเขมรโบราณ คือการหลอมรวมศิลปะและศรัทธาเข้าไว้ด้วยกัน ในอดีต ปะเกือมถือเป็นของศักดิ์สิทธิ์ เป็นเครื่องรางของขลัง ที่นิยมร้อยสลับกับตะกรุด เพื่อความเป็นสิริมงคล และความสบายใจของผู้สวมใส่ ทุกเม็ดประคำเริ่มต้นจากแผ่นเงินบริสุทธิ์ ต้องอาศัยความชำนาญ และความพิถีพิถันในทุกขั้นตอน การตอกลายเป็นหัวใจสำคัญ ช่างต้องอัดชันไว้ด้านใน เพื่อให้เม็ดเงินคงรูป และสามารถตอกลายได้อย่างแม่นยำ ลวดลายทั้ง 13 แบบ ล้วนได้รับแรงบันดาลใจจากธรรมชาติรอบตัว เมื่อตอกลายเสร็จสิ้น ก็เข้าสู่ขั้นตอนการรมดำ เพื่อขับเน้นมิติและลวดลาย ให้งานศิลปะชิ้นนี้มีชีวิตชีวา วันนี้ ภูมิปัญญาอันล้ำค่าถูกส่งต่อสู่คนรุ่นใหม่ผ่านการศึกษาในชุมชน เพื่อให้เส้นสายแห่งศรัทธานี้ไม่จางหายไปตามกาลเวลา ประคำเงินถูกร้อยเรียงอย่างวิจิตรบรรจง ผสมผสานกับผ้าไหมสุรินทร์อันเลื่องชื่อ เกิดเป็นเครื่องประดับที่เล่าขานประวัติศาสตร์ จากพิธีกรรม สู่แฟชั่น ปะเกือมยังคงสะท้อนความงดงามของรากเหง้า และความภาคภูมิใจของคนสุรินทร์ได้อย่างลงตัว ทุกเม็ดกลมๆ คือสัญลักษณ์ของความมั่งคั่ง คือเครื่องป้องกันภัย และคือคำอธิษฐานที่ถูกฝังไว้ในโลหะอันบริสุทธิ์ และนี่คือภารกิจของ สกร.เขวาสินรินทร์ ในการเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ และขับเคลื่อนศิลปะแห่งศรัทธานี้ให้ก้าวไกล